จุดที่ทำให้เกิดตำนานของคำว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ใครที่นับถือบูชาหลวงปู่ทวดต้องดูคลิปนี้ให้ได้ค่ะ วันนี้อีพาทุกคนมามูตามรอยเรื่องราวของหลวงปู่ทวดกันถึงเกาะนุ้ย จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่นี่มีประวัติว่า ในครั้นที่หลวงปู่ทวดได้ออกมาจากวัดพะโคะขณะที่กำลังนั่งเรือไปที่ชายฝั่งทะเลจีน ก็พบเข้ากับโจรสลัดที่แล่นตามมาชายฝั่ง แต่เรื่องราวปาฏิหาริย์เกิดทำให้เรือโจรสลัดนั้นไม่สามารถทำอะไรเรือหลวงปู่ทวดได้ และยังทำให้เรือโจรสลัดนั้นแล่นต่อไปไม่ได้ด้วยค่ะ โดยเวลาผ่านไปหลายคืนเข้า น้ำจืดที่นำมาบริโภคในเรือก็หมดสิ้น ทำให้ทุกคนเกิดการกระหายน้ำเป็นอย่างมาก หลวงปู่ทวดเห็นถึงความเดือดร้อนของกลุ่มโจรสลัด ท่านจึงเหยียบกาบเรือให้ตะแคงต่ำลง แล้วยื่นเท้าเหยียบลงบนผิวน้ำทะเล เมื่อท่านยกเท้าขึ้นพ้นจากน้ำทะเล ท่านก็สั่งให้พวกโจรสลัดนั้น ตักน้ำณจุดนั้นขึ้นมาดื่ม พวกโจรสลัดไม่เชื่อว่าดื่มได้ แต่มันถึงครั้นเวลาจำเป็นก็ต้องดื่มค่ะ ปรากฏว่าน้ำทะเลที่เคยเค็มกลับกลายเป็นรสชาติจืดและดื่มได้อย่างเป็นที่น่าอัศจรรย์ หลังจากเหตุการณ์นี้พวกโจรสลัดก็พากันหวั่นเกรง และได้ก้มกราบไหว้ขอขมาต่อหลวงปู่ทวดค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจและกดติดตามเป็นกำลังใจให้อีฟด้วยนะคะ